แต่ด้วยเสียงด้วยภาพ ด้วยสถานการณ์ต่างๆมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกลัวรู้สึกว่าเหมือนกับคนกำลังทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่ารู้สึกเหมือนแบบคุณพ่อกำลังทำให้คุณแม่เจ็บปวดหรือเปล่าคุณแม่ร้องครวญครางมีปมในใจเพราะเห็นพ่อแม่มีอะไรกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะเราคุยกันถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์การแก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศการคุมกำเนิดท้องไม่พร้อมโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่มันยังมีอีกเรื่องนึงนะคะที่เราเนี่ย ยังไม่เคยพูดถึงกันเลยแล้วมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งแม่จ๋านะคะได้ไปเห็นคลิปคลิปนึงมาจาก TikTok แล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาเลยนะคะว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือประเด็นที่ว่าอย่ามีเพศสัมพันธ์ให้ลูกเห็นคลิปนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ฟังไม่ว่าคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่กำลังจะมีแฟนหรือใครก็ตามนะคะที่เคยเจอเหตุการณ์นี้ในตอนเด็กแล้วตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์นั้นมันมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเกี่ยวกับความสัมพันธ์มาฟังคลิปนี้กันนะคะ เจ้าของช่อง TikTok นะคะเขาเล่าว่าจากประสบการณ์ของเพื่อนเขาที่เป็นคุณหมอจิตเวชนะคะก็ให้คำแนะนำนะคะว่ามีผู้หญิงหลายคนเข้ามาปรึกษาด้วยว่ามีอาการแพนิคมีอาการกลัวมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนื่องจากตอนเด็กๆนะคะ ได้เห็นพ่อกับแม่เนี่ยมีความสัมพันธ์มีอะไรกันเมื่อตอนที่เขาเด็กๆซึ่งเขาเนี่ยยังไม่รู้นะคะว่ากิจกรรมนั้นมันคืออะไรแต่พอเขาเห็นแล้วเขารู้สึกกลัวทำให้กลัวการมีเพศสัมพันธ์กลัวการมีชีวิตคู่กลัวการมีความสัมพันธ์แล้วคุณหมอยังให้คำแนะนำไว้ด้วยนะคะว่าการที่เด็กนะคะตื่นมาเห็นคุณพ่อคุณแม่มีกิจกรรมกันนะคะผลกระทบต่อจิตใจของเด็กนะคะไม่ต่างไปจากการที่พ่อแม่ทะเลาะตบตีกันต่อหน้าลูกและยังมีอีกเคสหนึ่งนะคะน้องคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วไปแชร์ไว้ในพันทิปนะคะแชร์ไว้นะคะว่าเธอเนี่ยตื่นขึ้นมาเห็นคุณพ่อคุณแม่มีอะไรกันตอนที่เธออายุได้ประมาณ6 ขวบอยู่อนุบาลเธอไม่รู้นะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรกันแต่เธอรู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยนอนรวมกับคุณพ่อคุณแม่แต่พอโตขึ้นถึงแม้ว่าเธอจะแยกห้องไปแล้วนะคะแต่เธอก็ยังได้ยินเสียงแบบนี้อยู่บ่อยๆเธอบอกว่าทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงนี้นะคะเธอร้องไห้ทุกครั้งรู้สึกว่าทำไมต้องมาได้ยินเรื่องแบบนี้ด้วยมันแย่มากๆเลยแล้วพอเธอโตขึ้นมีชีวิตคู่มีแฟนเธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศมากกว่าปกติมันเป็นปมที่เธอแก้ไม่ได้นะคะทั้งภาพทั้งเสียงมันยังฝังอยู่ในสมองของเธอ และนี่ก็อาจจะเป็นเพียงกรณีหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่เราจะเห็นนะคะว่าการที่เด็กเล็กๆนะคะตื่นขึ้นมาเห็นคุณพ่อคุณแม่มีกิจกรรมกันเนี่ยโดยเฉพาะเด็กที่น่าจะอยู่ในช่วงอนุบาลขึ้นไปนะคะเขาเริ่มจดจำเหตุการณ์อะไรได้บ้างแล้วแต่ด้วยวุฒิภาวะของเขาด้วยวัยของเขาเขายังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีแต่ด้วยเสียงด้วยภาพด้วย สถานการณ์ต่างๆมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกลัวรู้สึกว่าเหมือนกับคนกำลังทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่ารู้สึกเหมือนแบบคุณพ่อกำลังทำให้คุณแม่เจ็บปวดหรือเปล่าคุณแม่ร้องครวญครางซึ่งเด็กไม่สามารถแยกได้นะคะว่าเสียงที่ร้องออกมานั้นมันคือเสียงของเหตุการณ์อะไรมันเป็นเสียงที่ทำให้เขารู้สึกยังไงแต่สิ่งที่เขารับรู้ได้ก็คือเขารู้สึกว่ามันน่ากลัว ไปเจอเว็บไซต์ของรองศาสตราจารย์ดร.วุฒิพงษ์ถายพิงนะคะชื่อเว็บไซต์ว่าวุฒิพงษ์สุขภาพจิตวุฒจิตวิทยานะคะอาจารย์นะคะเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักวิชาการสื่อสารสุขภาพจิตและศาสนาปรัชญาค่ะซึ่งท่านอาจารย์นะคะก็ได้ยกกรณีตัวอย่างนะคะจาก ผู้ที่เข้ามารับบริการขอคำปรึกษากับอาจารย์ด้านสุขภาพจิตนะคะว่าเหตุการณ์ที่เขาเคยเห็นตอนเด็กๆการที่พ่อแม่มีอะไรกันเนี่ยมันส่งผลกระทบไปถึง พฤติกรรมทางเพศของเขาด้วยในตอนโตเคสที่1ของคุณหมอนะคะเล่าว่าผมได้ยินเสียงคุณแม่ร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดแล้วก็แสบสันทุกๆคืนตอนดึกๆค่ะบางครั้งนะคะผมก็ได้ยินเสียงแม่ที่สั่นเครือร้องว่าอย่าทำแรงน้องเจ็บน้องเจ็บ แม่ถูกพ่อทำร้ายทุกคืน ทำให้เขานะคะรู้สึกโกรธแล้วก็เกลียดพ่อมากๆที่ทำร้ายแม่ซึ่งแม่ก็ไร้ทางต่อสู้ซึ่งก็ทำให้เคสนี้นะคะรู้สึกสงสารแม่ตลอดมาทำให้เขารู้สึกรังเกียจพ่อไม่อยากเข้าใกล้พ่อและถึงแม้ว่าพอเขาโตขึ้นนะคะเริ่มเข้าสู่วัยประถมเขาจะเริ่มแบบแยกแยะได้แล้วเริ่มรับรู้ได้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างพ่อกับแม่คือการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมชาติแต่เขาก็บอกเลยนะคะว่าสิ่งต่างๆที่เขาได้เห็นได้เจอมาตอนที่เขายังเป็นเด็กนั้นนะคะตอนที่เขายังแยกแยะอะไรไม่ได้เนี่ยมันฝังเข้าไปในสมองส่วนลึกของเขาในสมองส่วนไร้จิตสำนึกของเขาทำให้เขารู้สึกว่าเกลียดพ่อไม่ชอบพ่อมาตลอดสงสารแม่มากๆแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเกลียดความเป็นเพศพ่อแล้วเขาก็เลือกที่จะมีจิตใจเป็นเพศแม่โดยที่ไม่รู้ตัวในที่สุด แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะในทางตรงกันข้ามนะคะเคสนี้นะคะเขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ทำร้ายแม่ทุกคืนเช่นกันแล้วทุกคืนก็ได้ยินเสียงแม่ร้องครวญครางเธอตีความว่าเคสนี้เป็นผู้หญิงนะคะเธอตีความว่าแม่เนี่ยทุกข์ทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากการถูกพ่อทำร้ายโดยไม่รู้ว่าจะช่วยแม่ได้ยังไงเธอมีความกลัวกลัวที่จะเป็นเพศแม่แล้วก็จิตใจใต้สำนึกของเธอนะคะก็บอกว่าเธอจะต้องทำตัวให้เข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนกับเพศพ่อจะได้ไม่มีใครทำร้ายเธอเหมือนกับที่แม่เธอโดนทำร้ายและเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคะเคสนี้ก็เลือกที่จะเป็นผู้ชายเลือกที่จะเป็นทอมซึ่งอาจารย์ก็อธิบายนะคะว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่เด็กๆเคยได้รับมาตอนที่ยังเป็นเด็กวุฒิภาวะยังไม่มากพอยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยฝังเข้าไปในจิตใจแล้วก็จิตใต้สำนึกของเด็กนะคะจึงทำให้เด็กเนี่ยมีความคิดแล้วก็มีความกลัวแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเพศสภาพในตอนที่โตขึ้นถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคิดว่าลูกเนี่ยหลับไปแล้วปิดไฟสนิทแล้วหรือคุมโปงแล้วฟิชเจอริงกันลูกไม่น่าจะรู้ไม่น่าจะเห็น แต่การที่เด็กเล็กๆนะคะโดยเฉพาะช่วงอายุเนี่ยประมาณอนุบาลนะคะซึ่งเขาเนี่ยสามารถจดจำอะไรได้พอสมควรแต่ยังแยกแยะอะไรไม่ได้จึงทำให้เด็กคิดว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันน่ากลัวมีคนกำลังทำร้ายร่างกายกันพ่อแม่ทะเลาะกันตีกันอย่างที่บอกนะคะที่คุณหมอสุขภาพจิตท่านแรกแนะนำนะคะว่าการที่เด็กนะคะเห็นคุณพ่อคุณแม่ฟีเจอริงกันเสียงประกอบต่างๆมันไม่แตกต่างจากการที่พ่อแม่เนี่ยตบตีกันต่อหน้าเด็กให้เห็นนะคะมันกระทบกระเทือนจิตใจเด็กมากๆเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไหร่นะคะเราอาจจะคิดว่าเด็กเนี่ยเล็กๆอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรนะคะหรือปิดไฟแล้วนะคะคุมโปงแล้วเด็กไม่น่าจะรู้จะเห็นเด็กน่าจะหลับแล้วแต่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะตื่นขึ้นมาตอนไหนหรือเขาอาจจะกำลังได้ยินอะไรอยู่แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับจิตใจของเขาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยคุณพ่อคุณแม่กรุณาแยกห้องนะคะถ้าเป็นไปได้ถ้ามีสถานที่ก็กรุณาแยกห้องนะคะอย่าทำอะไรกันในห้องที่มีเด็กอยู่ด้วยหรือถ้าแยกห้องไม่ได้จริงๆนะคะมันมีห้องนอนห้องเดียวก็เลือกเวลานะคะเลือกเวลาที่ลูกไม่อยู่ลูกไปโรงเรียนแล้วหรือลูกออกไปเล่นข้างนอกนะคะจัดสรรเวลาให้ดีเพราะมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเด็กโดยที่เด็กเองอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรเราเพราะเด็กเขาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงหรือบางคนเนี่ยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วก็เก็บไว้ในใจตลอดมาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่กระอักกระอ่วนไม่รู้จะพูดกับพ่อแม่ยังไงเด็กบางคนนะคะมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นเคสน้องที่แชร์ในพันทิปหรือว่าจะเป็นเคสที่มาโพสต์ใน TikTok นะคะหลายๆคนมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหินห่างจากพ่อแม่บางคนก็เกลียดพ่อบางคนก็กลัวความเป็นเพศหญิงไม่อยากจะโดนทำร้ายเหมือนที่แม่โดนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะอย่าคิดว่าเด็กเล็กๆเนี่ยเขาไม่รู้ไม่เห็นแต่นั่นนะคะเหตุการณ์ที่เขารู้เห็นมาแล้วเขาแยกแยะไม่ได้มันจะยิ่งส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมความคิดของเขาในอนาคตนะคะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย